สวัสดีครับ วันนี้มาสอนวิธีการรีเซ็ตไกของ Ruger 10/22 นะครับ ปกติเวลาเราไปสนามเนาะเคลียร์ปืนอะไรเงี้ย เราก็จะดึงลูกเลื่อนนะครับ ปืนปลอดภัยนะ ไม่มีแม็กไม่มีลูกนะครับ เราก็จะลั่นแบบนี้ นะครับ ถ้าสมมติดรายไฟร์เนี่ย ไม่มีลูก dummy เนี่ย เข็มแทงชนวนอาจเสียหายได้นะครับ เรามาสอนวิธีการรีเซ็ตไกนะครับ โดยไม่ต้อง ทำให้เข็มแทงชนวนนะครับ เสี่ยงต่ออันตรายนะครับ วิธีทำครับเมื่อเราขึ้นแล้วนะครับ ไกพร้อมยิง นะครับ ให้เรานะครับ ดึงนะครับ ลูกเลื่อนถอยมานิดนึงดังกึกนะครับ แล้วเราก็ กดเหนี่ยวไปนิดนึง แล้วก็เลื่อนถอยมาหลังมานิดนึงนิดเดียวนะครับ เนี่ย นิดเดียว เนี่ยก็จะรีเซ็ตไกละอ่ะใหม่นะ นี่นะครับ ดึงให้มันชนนะครับดังกึกแล้วก็เราก็ เนี่ยครับเหนี่ยวไกแค่นี้ปล่อย อีกครั้งหนึ่งนะ นึบทันมากึกนะมาหยุดพอดี กดแหมแชะนี่ เข็มแทงชนวนเราก็จะปลอดภัยนะครับ